ฟังดาราสาวหยาดทิพย์ตอบหลังโดนชูวิทย์เล่านิยายหนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราหอหีบสะดุดกันทั้งวงการบันเทิงเมื่อนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นักธุรกิจชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กถึงเครือข่ายและแฟนดาราหอหีบพร้อมเล่านิยายหนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวยหน้าฉากเป็นหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จอยู่คอนโดหรูสองชั้นระดับราคาสองร้อยกว่าล้านบ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักร้อยล้านขับรถเฟอร์รารี่สีแดงตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวยโดยหนึ่งในดาราสาวที่โยงจากประเด็นนี้ก็คืออดีตนางเอกสาวหยาดทิพย์ ราชปาลและสามีเมฆรามาล่าสุดผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังดาราสาวหยาดทิพย์เพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวโดยสาวหยาดตอบเพียงสั้นๆว่ายังไม่สะดวกค่ะพอดีพาลูกมาเรียนเมื่อถามว่าเห็นข่าวที่เกิดขึ้นหรือยังดาราสาวกล่าวว่าช่วงนี้ไม่สะดวกสัมภาษณ์หยาดยังขอไม่พูดอะไรนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ